นี้เราก็จะมาสร้างพิมพ์เขียวนะคะ ให้เป็นไปในรูปแบบเดียวกันนะ ว่าคอร์สนี้โปรแกรมนี้นะคะ เราจะไปในทิศทางไหนนะคะ หัวข้อก่อนเราเล่าไปแล้วว่าความตั้งใจของโรงเรียนออนไลน์เนี่ยคืออะไรนะคะ คราวนี้นะอยากให้ทุกคนนะ ลองดูว่าความตั้งใจของคุณค่ะ คืออะไรนะคะ ให้เปิดไป Workbook หน้าที่2นะคะ จะมีคำถามอยู่2ข้อเนาะ ข้อแรกก็คือความตั้งใจที่คุณเข้าร่วมโปรแกรมนี้คืออะไรนะคะ อีกข้อหนึ่งก็คือผลสำเร็จที่คาดหวังเมื่อจบโปรแกรมออนไลน์นะคะ โรงเรียนออนไลน์ในระดับอนุบาลนะว่าอยากได้อะไรนะคะ อันนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลานะคะ ในการเขียนนะ 1 นาทีนะคะ เดี๋ยวครูจับเวลาก่อน เขียนเลยนะคะ 1 นาทีค่ะ ผลสำเร็จนี่ก็อยากให้เขียนเป็นอะไรที่มันแบบชัดเจนหรือว่าวัดผลได้จับต้องได้นะคะ ตอนที่เราจบโปรแกรมเราจะได้มาดูกันว่าผลสำเร็จเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ครบ1นาทีแล้วนะคะ ที่คุณครูอยากจะให้เขียนความตั้งใจก่อนเพราะว่านะคะ เหตุผลอันดับหนึ่งเลยที่คนเราไม่สามารถมีในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้เนี่ย
เนื่องจากพวกเขาไม่รู้ค่ะ ว่าพวกเขาต้องการอะไรกันแน่นะคะ
เพราะฉะนั้นก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะได้เรียนรู้เนื้อหาที่แบบโอ้โหคุณครูเตรียมหัวข้อไว้ให้เยอะมากๆนะคะ ในชั้นอนุบาลเนี่ยอยากให้รู้ก่อนว่าความตั้งใจตัวเองคืออะไร ตัวเองต้องการผลลัพธ์แบบไหนนะคะ แล้วก็อยากให้มองหามันนะในคอร์สคอร์สนี้นะคะ แล้วก็เอาไปให้เต็มที่เลยนะคะ ทีนี้คำถามของคนส่วนใหญ่ที่คุณครูเจอนะจากประสบการณ์นะคะ เขามักจะถามคุณครูแบบนี้ ทำออนไลน์ต้องรู้อะไรบ้าง ไปเปิดร้านออนไลน์ที่ไหนดี แพลตฟอร์มไหนดี แอปพลิเคชันไหนดี คอนเทนต์ต้องเขียนยังไง อยากยิง ad ต้องทำยังไง อยากขายได้เยอะๆต้องทำยังไง เขาควรจะทำเว็บไซต์ไหมนะคะ ซึ่งในที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะ มันเป็นมิติที่แบบ บางทีคนเนี่ยมองเขาเรียกอะไรนะ มองจากข้างนอกอ่ะ มันเป็นเหมือนเปลือกไม้อะค่ะ เนาะ แต่ว่าข้างในจริงๆในแก่นข้างในที่เวลาเราทำงานด้านออนไลน์มาจริงอ่ะ คำถามเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่คำถามเปลือกนอกอย่างเช่นว่าเราทำอย่างไรหรือว่า how to นะคะ อันนี้มันแทบจะเป็นแบบอันนอกสุดเลยอะ แต่ก่อนที่เราจะมารู้ว่าแบบ how อะทำอย่างไรอะ เราต้องรู้ก่อนนะคะ สืบค้นลึกเข้าไปข้างในนะว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะ ต้องมีสติตรงนี้ก่อนนะว่าเราทำอะไร เราถึงจะค่อยมาคิดว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำอย่างไรให้ไอ้ที่เราทำเนี่ยมันสำเร็จนะคะ แต่มันมีชั้นที่ลึกกว่านั้นที่เป็นแบบแก่นแท้ๆเลยอะที่ทำให้แบบการทำ online marketing มันยั่งยืนอะ ก็คือเราทำ อยากรู้คำตอบไหม เดี๋ยวรอดูเฉลยใน สไลด์ถัดไปนะคะ ซึ่งไอตัวตั้งต้นที่มันอยู่แก่นนี่แหละที่มันจะเป็นแบบแหล่งพลังงานที่ขับเคลื่อนเราเลยแหละ เพราะฉะนั้นเวลาที่ โปรแกรมนี้ทำงานนะ คือเราจะเรียนโดยที่เราจะสตาร์ทจากข้างในรากฐานหรือแก่นข้างในออกมา ค่อยๆออกมาข้างนอกนะคะ เพราะฉะนั้นเราลองถามนี้กันก่อนค่ะว่าทำไมถึงอยากรู้เรื่องออนไลน์หรือสนใจเรื่องของ online marketing นะคะ เปิดไป workbook หน้าที่3นะคะ แล้วเขียนคำตอบลงไปค่ะว่าทำไมคุณถึงอยากเรียนรู้เรื่องการตลาดออนไลน์หรือว่า online marketing นะคะ และก็อะไรคือโอกาสสำหรับคนที่ทำการตลาดออนไลน์เป็น นี่คุณครูจะให้เวลา1นาทีนะคะ เขียนลงไปได้เลยค่ะ หมดเวลานะคะ เชื่อว่าหลายๆคนเนาะก็เขียนออกมาได้เยอะเลยแหละนะคะ เพราะว่าโอกาสสำหรับคนที่รู้เรื่องออนไลน์หรือว่าทำการตลาดออนไลน์เป็นนะโหยิ่งช่วงโควิดเนี่ยนะยิ่งเห็นชัดมากๆเลยนะคะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนน่ะเห็นโอกาสแล้วก็แบบเห็นข้อดีของมันอยู่แล้ว ไม่งั้นนะไม่จัดเวลามานั่งเรียนในโปรแกรมนี้นะคะ ทีนี้คำถามที่สำคัญไม่แพ้กับว่าทำไมอ่ะก็คือแบบแล้วทำไมไม่ทำรู้ว่าดีทำไมไม่ทำนะคำถามก็คือแล้วอะไรล่ะที่มันหยุดยั้งเราไว้นะคะ Why not ค่ะทำไมไม่ทำนะคะ อันนี้เปิดไป Workbook หน้า 28 นะคะ หน้า 28 หน้าตามันจะเป็นตารางแบบนี้ที่เขียนว่าเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นเงื่อนไขนะ จะมี 2 คอลัมน์นะคะ ให้เราเขียนลงไปเฉพาะฝั่งซ้ายก่อนนะ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้เติมเต็มมันในเวิร์กช็อปนะคะ ซึ่งยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ เขียนแค่ด้านซ้ายค่ะว่าอะไรที่คุณคิดว่าเป็นอุปสรรคข้อจำกัดหรือความกังวลสำหรับคุณนะ ไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลยนะสำหรับคุณในการทำ online marketing นะคะ อะไรที่มันแบบ ผุดขึ้นมาในหัวนะ เขียนลงไปได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้คุณครูจะให้เวลาทั้งหมดในการคิดนะ 2 นาทีนะคะ เดี๋ยวเริ่มจับเวลาเลย หน้าตาของอุปสรรคข้อจำกัดความกังวลมันเป็นแบบไหน ตัวอย่างจะเป็นแบบนี้นะคะ มีเงินทุน ไม่มีเวลา ไม่มีรถ อายุเยอะ ต้องเลี้ยงลูก ต้องอยู่บ้านดูแลพ่อแม่ ไม่เก่งเทคโนโลยี กลัวโควิด นะ อะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบคิดขึ้นมาในหัวแล้วว่าอันนี้แหละที่ทำให้ฉันอะรู้นะว่าออนไลน์มันดี มันน่าสนใจ แต่ฉันยังไม่ได้เริ่มทำ หรือบางคนที่เริ่มทำไปแล้วนะคะ แล้วรู้สึกว่าหยุดไปเลิกไป หรือว่าทำไปแล้วไม่ได้ไปทำต่อ ไม่ได้แบบเต็มที่กับมันอะอะไรบ้างเหรอที่หยุดยั้งเราไว้นะคะ เขียนออกมายิ่งเขียนออกมาเยอะ ยิ่งเขียนออกมาทั้งหมดนะ ก็จะยิ่งทำให้สมองเราโล่งค่ะ แล้วเวลาที่เราทำในหัวข้อถัดๆไปนะ มันจะแบบ ไปได้ชิวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูอยากจะ เชื้อเชิญให้ทุกคนน่ะ ได้เขียนอันนี้ออกมาแบบเยอะๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวผิดกลัวถูก เพราะว่ามันเป็นความกังวลหรือข้อจำกัดสำหรับเราเท่านั้น เราคนเดียวเลย เดี๋ยวให้เวลาเขียนนะ เหลืออีกประมาณ 40 วินาทีนะคะ หมดเวลานะคะ ถ้าใครยังเขียนไม่เสร็จนะ ก็สามารถที่จะกดหยุดวิดีโอเอาไว้เนาะ แล้วก็เขียนต่อได้เลย ถ้าเขียนเสร็จก็สามารถกดเล่นวิดีโอต่อได้นะคะ คุณครูไปต่อแล้วนะ ทีนี้ไอ้ที่เราเขียนเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราลองตอบตัวเองดูซิว่าถ้าไอ้เมื่อกี้มันไม่ใช่เราอะแต่เป็นเพื่อนหรือเป็นเพื่อนสนิทหรือเป็นคนที่เรารักมาปรึกษาเรานะคะว่าเขามีอุปสรรคข้อจำกัดความกังวลในการที่จะแบบทำ online marketing อะเหมือนที่คุณเขียนไว้เมื่อกี้เป๊ะเลยอะคุณจะพูดกับเขาว่าอะไรจะให้คำปรึกษาเขาว่าอะไรนะคะ เหมือนเป๊ะเลยนะถ้าอย่างเช่นเมื่อกี้ถ้าเราเขียนว่า เราไม่มีเงินทุนนะคะเราลองนึกดูว่าเพื่อนที่เราสนิทมากรักมากหวังดีกับเขาอยากจะให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตมีรายได้ที่มั่นคงมีชีวิตหลังเกษียณที่มีความสุขเขามาถามเราว่าแบบเฮ้ยแกฉันอยากทำออนไลน์อ่ะฉันอยากเรียนรู้เรื่องการตลาดออนไลน์แต่ฉันไม่มีเงินเลยอ่ะแกแนะนำฉันหน่อยควรทำยังไงนะคะอ่ะให้เราจินตนาการแบบนี้นะเอาทุกข้อที่คุณเขียนไว้เมื่อกี้ มาพูดเลยว่าจะแนะนำยังไง อันนี้คุณครูให้เวลา2นาทีนะคะ เริ่มเลย ตัวนี้เนี่ย เมื่อกี้เราเขียนความกังวลไว้ในหน้าที่ 28 ใช่ไหมคะ แต่พื้นที่ที่เราจะเขียนว่าให้คำปรึกษาเนี้ยมันอยู่ในหน้าที่ 4 คลิกกลับมาเขียนในหน้าที่ 4 นะคะ เขียนได้อย่างเต็มที่เลยนะคะ จะใช้ภาษาแบบที่พูดกับเพื่อนแบบอาจจะไม่สุภาพหรือแบบเพื่อนกันคุยกันตรงไปตรงมาอย่างเงี้ย เขียนได้เลยเต็มที่ ให้คิดซะว่าแบบคนที่เรากำลังให้คำปรึกษาเนี่ยแบบเรารักและหวังดีกับเขาจริงๆนะคะ ถ้าเขาได้คำแนะนำอันนี้ของเราไปเนี่ย โอ้เขาก็จะแบบไปลงมือทำไปสร้างผลลัพธ์ไปสร้างรายได้ในชีวิตได้แบบไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เหลืออีก1นาที หมดเวลานะคะ จากกิจกรรมนี้นะสองคำถามสองข้อนี้นะคุณครูเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะคลายความกังวลลงไปได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าแบบ หลายๆคนอาจจะได้ตอบตัวเองว่าแบบเฮ้ยสู้ๆแกทำได้เฮ้ยแกคิดมากไปเฮ้ยเราเรียนรู้ได้นะคะ เป็นคำพูดที่ให้กำลังใจนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตอนนี้น่าจะแบบ มีจิตใจที่ฮึกเหิมคึกคักและที่จะพร้อมจะเรียนรู้ใช่ไหมคะ ใช่แล้วนะคะ อุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอ่ะคุณครูว่ามันเป็นที่ใจของเราเองนี่แหละ เนาะคุณครูมีเพื่อนคนหนึ่งนะที่เขาแบบ ตอนเขาทำ online marketing ใหม่ๆอ่ะเขาก็ไม่ได้รู้กลยุทธ์ไม่ได้รู้เทคนิคอะไรใช่ไหมตอนนั้นเราก็เป็นพนักงานประจำแล้วเขาก็ไปรับของมาขายเอาสบู่มาขายเอาครีมมาขายแล้วเขาก็โพสต์หน้า Facebook ส่วนตัวเขาอะค่ะโพสต์ทุกวันเลยโพสต์ขายครีมโพสต์ขายสบู่โพสต์อยู่อย่างเงี้ยโพสต์อยู่แค่การขายของอะคุณครูก็เลยถามเขาไปว่าแบบแกไม่กลัวเพื่อนแบบ unfriend เหรอเขาเลิกคบเหรอแกขายแต่ของอะแกไม่แบบ ไม่อัปเดตชีวิตไม่อะไรไม่หรอขายของอย่างเดียวน่าเบื่อจะตายนะคะสิ่งที่เขาตอบคุณครูเขาตอบกลับมาว่ายังไงรู้ไหม คุณครูจำได้จนถึงทุกวันนี้เลยอะ แกฉันน่ะมีลูกที่ต้องเลี้ยงดูลูกฉัน2คนสามีฉันตอนเนี้ยก็กำลังตกงานเพราะฉะนั้นฉันเป็นเสาหลักของบ้านฉันโพสต์ขายของออนไลน์เนี่ยนะฉันหาเงินเนี่ยมันไม่น่าอายเท่ากับทักไปขอยืมเงินคนอื่นหรอกแก โอ้ตอนที่คุณครูฟังอันนี้นะคุณครูรู้สึกว่า เขาได้ก้าวข้ามอุปสรรคแบบที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยอะในจิตใจของเขาไปแล้วนะคะเพราะเขารู้ว่าเขาแบบทำไปเพื่ออะไรทำไปเพื่อใครนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ยังมีอุปสรรคอะไรในใจนะเมื่อกี้เราได้แบบให้คำแนะนำตัวเองไปแล้วนะคะ มาค่ะลุยนะคะถึงเราจะเป็นแบบเด็กระดับอนุบาลความรู้อนุบาลในเรื่อง Marketing Online แต่เราก็แบบพร้อมที่จะลุยนะคะ ทีนี้เรามาสร้างพิมพ์เขียวแบบใหม่กันดีกว่าค่ะคือเราจะไม่ดูแค่เปลือกเปลือกผิวๆนะว่าแบบเฮ้ยมันทำยังไงคุณครูมันทำอย่างไรแบบ how to หน่อย 1 2 3 4 นะคะ เราจะลึกไปถึงจุดที่เป็นแบบแหล่งพลังงานเลยแหละว่าเราทำไปทำไมนะคะทำไมคุณครูถึงต้องเน้นเรื่องนี้ บอกเลยนะคะว่าการที่เราสตาร์ทจากจุดนี้นะมันจะมีพลังมากนะคะที่เราจะเริ่มจากเราทำทำไมแล้วเราคิดว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำอะไรและเราจะทำอย่างไรนะคะอันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบแหล่งพลังงานเลยแหละที่เรารู้ว่าเราทำไปเพื่อใครหรือเราทำไปทำไมนะคะเพราะว่าในระหว่างทางที่ทุกคนทำไปอ่ะบอกเลยว่าจะเจอแบบโหอุปสรรคความท้อแท้สารพัดอย่างเลยนะคะ แล้วก็คุณครูเจอคนเยอะมากที่มาถามว่าแบบ how to ทำอย่างไรอ่ะต้องทำอะไรต้องทำอย่างไรอ่ะคุณครูก็สอนปรากฏว่าทำสอนไปละทำไปได้สักพักก็เลิก ไม่ไหวแล้วไม่เกิดผลลัพธ์ขายไม่ได้สักทีเลิกแล้วไปทำอย่างอื่นไปทำอะไรที่มันแบบหาเงินง่ายหาเงินเร็วไปทำอะไรที่มันไม่ค่อยถูกกฎหมายก็มีนะคะซึ่งมันไม่ยั่งยืนหรอกเนาะเราบอกแล้วเราอยากจะสอนให้ทำออนไลน์อย่างยั่งยืนไปจนถึงแบบวัยเกษียณเลยเพราะฉะนั้นนะคุณครูจะให้ความสำคัญมากๆเลยกับส่วนนี้นะคะ เนาะเพราะฉะนั้นในคอร์สนี้มันอาจจะไม่เหมือนกับคอร์สอื่นนะที่เขาสอนทำออนไลน์แล้วมาถึงเขาบอกเลยว่าเอ้ยเปิดร้านค้าออนไลน์ทำยังไงวิธียิง ad ทำยังไงวิธีโพสต์ Facebook ทำยังไง คุณครูไม่ได้ทำแบบนั้นนะคะคุณครูจะเริ่มตั้งแต่แบบให้เราค้นหาตัวเองก่อนเลยนะเพื่อจะให้เกิดการสร้างอาชีพที่มันแบบยั่งยืนและที่มันเป็นสิ่งที่แบบเราจะอยู่กับมันไปได้อีกนานนะคะหลังจากนั้นคุณครูจะให้เราตั้งเป้าหมายหลักค่ะว่าเราอยากได้อันนี้กันแน่นะคะแล้วค่อยไปบอก how to ว่ามันเปิดร้านยังไงมันขายของยังไงมันโพสต์ยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเราตกลงกันก่อนพิมพ์เขียวใหม่ของเราหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะเราจะเริ่มทำจากแบบรากฐานหรือว่าแบบแก่นแท้จากใจเราเลยที่เราจะทำกิจกรรมค้นหาตัวเองกันก่อนในวันแรกนะคะ การที่จะทำออนไลน์อย่างยั่งยืนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ความรู้อย่างเดียวเนาะว่าแบบทำยังไงทำอะไรนะคะสิ่งสำคัญก็คือนอกจากเราจะเข้าใจหลักการคือเข้าใจความรู้เข้าใจทฤษฎีเข้าใจแบบวิธีการลงมือทำเนี่ยอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากเลยอ่ะคือโครงสร้างที่จะสนับสนุนให้เกิดการลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะคะ ให้เราคิดซะว่ามันเป็นแบบเหมือนการที่เราจะปั่นจักรยานอ่ะครั้งแรกที่เราแบบขึ้นไปขี่จักรยานแล้วจะถีบมันออกไปเราต้องใช้แรงเยอะที่สุดถูกไหมมันมีแรงฝืดแรงต้านเยอะมากๆเลยอ่ะที่แบบเรารู้วิธีปั่นจักรยานแหละแต่มันจักรยานตั้งที่เลยอ่ะเพราะเรายังไม่ได้ออกแรงลงมือทำนะแล้วการออกแรงครั้งแรกนี่แหละที่แบบโหมันแบบมันต้องใช้พลังงานเยอะพลังใจเยอะนะคะแต่เมื่อมันหมุนไปแล้วอ่ะเราอย่าแผ่วนะอย่าผ่อนนะต้องลงมือทำอย่างต่อเนื่องเพื่อรักษาให้จักรยานนี้มันหมุนไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นความต่อเนื่องที่เราออกแบบมาว่าจะสนับสนุนให้นักเรียนของเราได้เกิดการลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะก็คือ เรามีชั่วโมงทำการบ้าน ที่เน็ตเราจะมีจัดซ้ำนะคะเรื่อยๆเรื่อยๆที่นักเรียนสามารถเข้าได้ตลอดนะคะมี Workbook ให้ลงมือทำให้ทบทวนนะมีคลิปที่สามารถเรียนซ้ำได้ตลอดเวลาที่เราสะดวกนะคะคือไม่ให้การเรียนรู้เนี่ยมันหยุดชะงักนะสามารถให้มันเกิดการเคลื่อนที่เกิดการลงมือทำได้ทั้งความรู้แล้วก็การทำนะการ action เนี่ยควบคู่กันไปได้เรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้นักเรียนใช้โครงสร้างที่เราออกแบบมาให้เต็มที่เข้าร่วมกับเราทุกกิจกรรมนะ จะได้แบบเกิดความต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ได้ผลตามที่ต้องการ ทีนี้พอเราเริ่มโปรเจกต์เริ่มโครงการใช่ไหม ใครๆทุกคนแหละก็อยากจะสำเร็จทั้งนั้น แต่ว่าสิ่งที่คนทั่วไปคิดอะ โอ้โห ความสำเร็จมันแบบนี่เลยมันเป็นเส้นตรงเหมือนลูกศรอันนี้เลยใช่ไหมคะ แต่ความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอก เวลาที่เราลงมือทำจริงๆอะ โอ้โห ใช่มันจะสำเร็จนะในสักวันหนึ่ง แต่มันไม่ได้แบบ1 2 3 4 ทุกอย่างมันสำเร็จหมดเลย หน้าตามันจะเป็นแบบเนี้ย งึกกิ๊กทุกอย่าง โอ๊ย กว่าจะเสร็จมันต้องมี เขาเรียกเลยนะ อุปสรรคบ้าง มีการเรียนรู้ มีความยากลำบาก มีอะไรที่มันแบบสะดุดอะ มันจะไม่ค่อยสะดวกสบาย มันจะไม่ได้ง่ายอะนะคะ เพราะฉะนั้นเราเตรียมใจไว้เลยนะคะ ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทุกคนน่ะ สามารถจะสำเร็จได้ในแบบของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความสำเร็จของเรากับความสำเร็จของคนอื่นน่ะ มันอาจจะหน้าตาไม่เหมือนกัน วิธีการไม่เหมือนกัน ไปถึงไม่พร้อมกัน แต่อย่ายอมแพ้นะคะ ทุกคนมีเส้นทางเป็นของตัวเองที่จะสามารถสำเร็จได้นะ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยอยากจะให้ได้ทำกิจกรรมค้นหาตัวเองมากๆ ที่จะแบบอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ success หรือสำเร็จไปในเส้นทางของตัวเองนะคะ แล้วก็จะเอาอันนึงไว้ให้อ่านซ้ำๆเลยเวลาท้อ เวลาที่แบบอีกความสำเร็จเรามันกำลังแบบขมวดปุ๊ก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  เขาเรียกนะขมวดขยุกขยุยอยู่ตรงเนี้ย อยากให้เราอ่านอันนี้ซ้ำๆเลยเวลาที่เราท้อแล้วเราอยากจะแบบโอ๊ยเลิกดีไหมนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่ Workbook หน้าที่4นะคะ แล้วก็เลือก Why ค่ะ ก็คือสิ่งสำคัญที่คุณเขียนเอาไว้อะนะ สิ่งสำคัญ1ข้อว่าทำไมคุณถึงมาเรียนรู้เรื่องนี้ เอาที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณหยิบมาแค่ข้อเดียวนะคะ แล้วก็เลือก Why not ค่ะ อุปสรรคข้อจำกัดความกังวลเอาที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ เอามา1ข้อนะคะ เสร็จแล้วก็เขียนมันลงไปในกรอบหน้าที่4ค่ะ ฉันเนี่ยมาลงมือทำ online marketing นะ เพราะ why ใส่เข้าไปค่ะ อันนี้มันสำคัญกับชีวิตฉันมากนะคะ แล้วก็เอา why not เติมลงไปค่ะ ว่า why not อันเนี้ยมันไม่สามารถหยุดยั้งฉันได้เลยนะ ตัวอย่างเช่น ถ้าใครเขียนว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับฉันคือครอบครัวนะคะ แล้วก็สิ่งที่เป็นอุปสรรคเนี่ยก็คือแบบ ไม่มีเงินทุนนะกัน หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ เวลาเราท้อเราจะบอกว่าเราอะฉันลงมือทำ online marketing เพราะครอบครัวมันสำคัญกับชีวิตฉันมาก และ ไอ้ข้ออ้างที่ว่าไม่มีเงินทุนเนี่ยมันไม่สามารถหยุดยั้งฉันได้เลยนะคะ เราก็จะหาความเป็นไปได้จนได้แหละว่าเฮ้ยเราไม่มีเงินแล้วเราจะทำมันสำเร็จได้ยังไง ซึ่งมันทำได้นะ คุณครูก็เคยผ่านช่วงนั้นมาแล้วนะคะ อ่ะ ตอนนี้คุณครูให้เวลา 30 วินาทีในการเขียนนะคะ เลือกมาอย่างละ1ข้อนะคะ แล้วก็เขียนมันลงไปนะ พยายามเลือกข้อที่เรารู้สึกว่ามันแบบสำคัญที่สุด หรือว่าแบบเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะ เขียนเลยค่ะ หมดเวลานะคะ เขียนเสร็จแล้วนะ คุณครูอยากจะให้ได้ลองอ่านออกเสียงออกมานะ เพราะว่าการที่เราได้พูดมันออกมา มันเป็นแบบเป็นอะไรที่มีพลังมากๆนะคะ ให้ทุกคนอ่านพร้อมกันตามคุณครูนะคะ แต่เป็นอ่านประโยคของตัวเองนะคะ ฉันลงมือทำ online marketing เพราะ จุดๆๆนะคะ มันสำคัญกับชีวิตฉันมาก และจุดๆๆไม่สามารถหยุดยั้งฉันได้นะคะ เนี่ยเก็บไว้อ่านซ้ำๆเวลาท้อเลยนะ จะได้มีแรงที่จะแบบทำต่อไปนะคะ